สอง คนบาปต้องการพระเยซู เอ๊ะ แต่เริ่มแรกนั้นเนี่ย พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาให้เป็นยังไงเนาะ อ๋อ พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้มีความสามารถเป็นเลิศเลย มีความสมบูรณ์แบบ และมีความสมดุลในชีวิตที่สุดเลยล่ะ ความคิดของเขาจะบริสุทธิ์ มีเป้าหมายสูงส่ง แต่เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เชื่อฟังพระเจ้า เขาเริ่มใช้ความสามารถในทางที่ผิด แทนที่จะให้ความรัก เขากลับให้ความเห็นแก่ตัว การไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็เลยทำให้เขาเนี่ยอ่อนแอลงจนไม่สามารถรับมือกับความบาปได้ ซาตานเนี่ยควบคุมเขาจนอยู่หมัดเลยล่ะ และถ้าเกิดพระเจ้าเนี่ยไม่ทรงเข้ามาช่วยเป็นกรณีพิเศษแล้วก็ นิสัยที่ไม่ดีเหล่านี้ก็จะติดตัวเขาไปตลอดเลย เพราะนั่นมันเป็นเป้าหมายของเจ้าจอมหลอกลวงอยู่แล้ว ที่ต้องการทำลายแผนการสร้างมนุษย์ของพระเจ้าไง และมันยังต้องการให้โลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความอ้างว้าง ทุกข์ระทม เพื่อที่มันจะได้พูดบอกว่า ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดของแผนการสร้างมนุษย์ของพระเจ้านั่นเอง มนุษย์ที่ไม่มีความบาปติดตัวเนี่ย เขาจะมีความสุขอยู่กับพระเจ้านะ ตามคำกล่าวในหนังสือโคโลสีบทที่สองข้อสามที่บอกว่า พระเจ้าทรงเป็นคลังสติปัญญาและความรู้ทุกอย่างทรงปิดซ่อนไว้ในพระองค์ เห็นไหมคำกล่าวในหนังสือเล่มนี้ข้อนี้ แต่หลังจากที่มนุษย์รู้จักทำบาปแล้ว เขาก็เริ่มที่จะไม่ชอบความบริสุทธิ์อีกต่อไป เขาจะพยายามซ่อนตัวให้พ้นจากเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า นี่คือสภาพจิตที่เขายังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่เป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์ และเขาก็จะรู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้เขามีความสุขเลยนี่นา คนบาปเขาจะไม่มีความสุขหรอกเวลาที่เขาอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าน่ะ เขาจะพยายามไปให้ไกลจากบรรดาผู้ที่บริสุทธิ์ คนบาปพวกนี้หากเขาได้รับอนุญาตให้เข้าไปในแผ่นดินสวรรค์นะ พวกเขาก็ไม่มีความสุขอยู่ดี เพราะที่นั่นเขาปกครองกันด้วยวิญญาณรักที่ไม่เห็นแก่ตัว จิตใจทุกดวงของเขาจะเปลี่ยนไปด้วยความรักที่ไม่รู้จบของพระเจ้าเลย ซึ่งจิตใจของคนบาปเขาไม่สามารถที่จะแสดงความรักแบบนี้ออกมาได้ ความนึกคิดของคนบาป ความสนใจของคนบาป แล้วก็แรงบันดาลใจของคนบาปเนี่ยจะเป็นเรื่องแปลกมากเลยสำหรับชาวสวรรค์ที่เขาไร้บาปกัน เขาจะเป็นเหมือนเสียงโน้ตที่เพี้ยนในเพลงประสานเสียงอันไพเราะของชาวสวรรค์เลยนะ สวรรค์จะกลายเป็นสถานที่ที่ทรมานสำหรับเขา เขาคงต้องการหลบซ่อนให้พ้นจากพระเจ้า ผู้ทรงเป็นความสว่าง และเป็นศูนย์กลางแห่งความชื่นชมยินดีเลยแหละ แต่การที่คนชั่วเนี่ยไม่ได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์นั้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นเพราะว่าพระบัญชาอันไร้เหตุผลของพระเจ้าหรอกนะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเข้ากับชาวสวรรค์ไม่ได้ต่างหาก พระสิริของพระเจ้าจะเป็นเหมือนไฟเผาผลาญสิ่งเลวร้ายในตัวของเขา แต่พวกเขาเนี่ยกลับชอบที่จะสุงสิงกับสิ่งเลวร้ายอันนั้นมากกว่า เพื่อที่พวกเขาจะได้หนีให้พ้นจากพระพักตร์ของพระเจ้าไง และพระผู้ทรงยอมสิ้นพระชนม์เพื่อช่วยเขาให้รอดจากบาปด้วยนะนั่นน่ะ โดยลำพังตัวเราเนี่ยชีวิตของเราจิตใจของเราเนี่ยจะหลุดจากหลุมพรางความบาปเนี่ยยากมาก เพราะจิตใจของเรานั้นเนี่ยไม่ดีพอแล้วก็ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เหมือนคำพูดที่อยู่ในหนังสือโยบบทที่สิบสี่ข้อสี่ที่บอกว่า ไม่มีใครสักคนหรอกที่จะเอาสิ่งสะอาดออกจากสิ่งที่ไม่สะอาดได้ เหตุว่าใจซึ่งปักอยู่กับเนื้อหนังนั้นก็เป็นศัตรูต่อพระเจ้า หาได้อยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัติของพระเจ้าไม่ และที่จริงจะอยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้ ข้อความในหนังสือโรมบทที่แปดข้อเจ็ด จะว่าไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการศึกษาวัฒนธรรมความตั้งใจหรือว่าความพยายามของมนุษย์เนี่ยต่างล้วนมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมภายนอกที่เราแสดงออกมาทั้งนั้น แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราได้ ไม่สามารถที่จะชำระน้ำพุแห่งชีวิตให้บริสุทธิ์ได้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีพลังอำนาจภายในอันเป็นชีวิตใหม่จากเบื้องบนมาช่วยเปลี่ยนความบาปของเราให้กลายเป็นความบริสุทธิ์ พลังอันนั้นเนี่ยก็คือพระเยซูคริสต์ พระคุณของพระองค์เท่านั้นที่สามารถปลุกจิตวิญญาณที่เฉาของเราให้กลับมาหาพระเจ้าได้ ให้เข้าหาความบริสุทธิ์ได้ ในหนังสือยอห์นบทที่สามข้อสามพระผู้ช่วยให้รอดตรัสว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าไม่ได้ นี่คือข้อความในหนังสือยอห์น หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าเขาจะต้องได้รับจิตใจใหม่ ความปรารถนาใหม่ จุดมุ่งหมายในชีวิตใหม่ แรงบันดาลใจใหม่ เพื่อที่จะนำเขาเนี่ยไปสู่ชีวิตใหม่ บางคนอาจคิดว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยหากมีการพัฒนาอะไรนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว ความคิดแบบนี้เป็นการหลอกลวงนะ อันตรายทีเดียวแหละ โครินธ์ฉบับที่หนึ่ง บทที่สองข้อสิบสี่ที่บอกบอกว่า แต่มนุษย์ธรรมดาจะรับสิ่งเหล่านั้นได้ก็ต้องสังเกตด้วยวิญญาณ หรือว่าข้อความในหนังสือยอห์นบทที่สามข้อเจ็ดที่บอกว่า อย่าประหลาดใจที่เราบอกท่านว่าท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่ หรือบทความที่อยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์บันทึกถึงพระเยซูในหนังสือยอห์นบทที่หนึ่ง ข้อสี่ว่า พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ หรือในหนังสือกิจการของอัครทูตบทที่สี่ข้อสิบสองที่บอกว่า ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย ด้วยว่านามนั้นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า เราเข้าใจพระกรุณาที่เต็มไปด้วยความรัก เห็นพระเมตตาคุณ และก็ความเอ็นดูเหมือนความรักของพ่อที่มีอยู่ในพระองค์ไหม เห็นพระปัญญาและความยุติธรรมในพระบัญญัติของพระเจ้าไหม เห็นพระบัญญัติพื้นฐานความรักนิรันดร์ไหม อัครทูตเปาโลเข้าใจสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลย ดังนั้นในหนังสือโรม บทที่เจ็ดข้อสิบหก ข้อสิบสอง ข้อสิบสี่ ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้ายอมรับว่าธรรมบัญญัตินั้นดี เพราะฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงเป็นสิ่งบริสุทธิ์ และข้อบัญญัติก็บริสุทธิ์ยุติธรรมและดีงาม แต่ด้วยจิตวิญญาณที่เศร้าหมองและสิ้นหวัง ท่านจึงกล่าวเพิ่มด้วยความขมขื่นว่า แต่ว่าข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ถูกขายไว้ให้อยู่ใต้บาป นั่นคือคำกล่าวในพระคัมภีร์นะ เปาโลเนี่ยต้องการความบริสุทธิ์ ความชอบธรรม ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยไม่มีอำนาจจะครอบงำสิ่งเหล่านี้ได้ เขาจึงร้องออกมาในหนังสือโรมบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ที่ว่า โอ้ย ข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรอย่างนี้นะ ใครจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากร่างกายนี้ซึ่งเป็นของความตายได้ เห็นไหมคะ เราจะได้ยินจิตใจที่ร้องคร่ำครวญปวดร้าวอย่างนี้ทุกหนทุกแห่งเลย ทุกยุคทุกสมัยด้วย แต่มีเพียงคำตอบเดียวสำหรับทุกคนก็คือ เป็นคำตอบที่อยู่ในหนังสือยอห์นบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเก้าที่บอกว่า จงดูพระเนตรโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า จะทรงทำการดีอย่างหนักเพื่อที่จะช่วยจิตวิญญาณของคนมากมายให้รู้ความจริง ให้จิตวิญญาณหลุดพ้นจากภาระบาปของความผิดบาป พวกเราจำเรื่องของยาโคบที่หลอกเอซาวได้ไหม หลังจากที่ยาโคบหลอกเอซาวแล้ว เขาก็หลบหนีออกไปจากบ้านของพ่อ เขาอยู่คนเดียวไร้ที่อยู่อาศัย ถูกตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีค่าในชีวิตของเขา เขารู้สึกผิดมากแล้วก็กลัวว่า บาปของเขาจะตัดเขาออกจากพระเจ้า สวรรค์จะทอดทิ้งเขา เขาก็เอนตัวนอนลงบนพื้นราบด้วยความโศกเศร้า รอบตัวเขามีแต่เนินเขาที่อ้างว้าง ท้องฟ้าระยิบระยับไปด้วยแสงดาว ตอนที่เขาหลับอยู่นั้น เขาก็เห็นแสงประหลาดส่องเจิดจ้าออกมา โอ้โห ดูสิ จากพื้นที่ราบที่เขานอนอยู่นั้นเนี่ย มีบันไดลึกลับขนาดมหึมาเลย พาดสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงประตูสวรรค์ และบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็เดินลงบันไดมา มีแสงเจิดจ้าส่องฉายจากเบื้องบน เขาได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า ตรัสให้ความหวังเขา นั่นแหละจึงทำให้ยาโคบรู้ว่าจิตวิญญาณของเขาพบสิ่งที่เขาโหยหามาเนิ่นนาน คืออะไรคะ นั่นก็คือพระผู้ช่วยให้รอดนั่นเอง เขารู้สึกชื่นชมยินดีและขอบพระคุณพระเจ้าเป็นอย่างมาก ที่ทำให้เขารู้ว่า ในสภาพของคนบาปก็ยังสามารถฟื้นฟูความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้เหมือนกัน บันไดลึกลับในความฝันของเขานั้น ก็เปรียบเหมือนกับพระเยซู ผู้ทรงเป็นคนกลางหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าบนสวรรค์ได้ และอีกเรื่องหนึ่งที่พระเจ้าทรงใช้ลักษณะเดียวกันนี้ พูดกับนาธานาเอล ตามในหนังสือยอห์นบทที่หนึ่งข้อห้าสิบเอ็ด ที่บอกว่า ท่านจะได้เห็นท้องฟ้าเบิกออก และบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นและลงอยู่เหนือบุตรมนุษย์ นั่นคือคำกล่าวในหนังสือยอห์น เมื่อมนุษย์ทิ้งพระเจ้า แสดงว่าเขาเนี่ยก็เหินห่างออกจากพระเจ้าไป โลกก็ถูกตัดขาดจากสวรรค์ ขาดการติดต่อระหว่างสองฟากฝั่งที่กั้นกลางไว้ด้วยเหวลึก แต่โดยพระคริสต์โลกก็คืนดีกับสวรรค์ได้อีกครั้งหนึ่ง โดยความดีของพระองค์ที่ทรงกระทำไว้ จะเชื่อมต่อสองฟากฝั่งที่เกิดจากบาป และเป็นเหมือนสะพานข้ามเหวลึกที่กั้นกลางนั้นได้ เพื่อว่าเหล่าทูตสวรรค์ผู้รับใช้จะได้เชื่อมสัมพันธ์กับมนุษย์ได้ พระคริสต์จะทรงช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์อ่อนแอที่ล้มลง แล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ย ให้เข้ากับพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นจุดกำเนิดแห่งพลังอำนาจที่ไร้ขอบเขตจริงๆ พระองค์ทรงเป็นจุดกำเนิดแห่งความหวัง และเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะสามารถช่วยมนุษย์ที่ล้มลงได้ เพราะงั้นถ้ามนุษย์ไม่สนใจพระองค์ ความใฝ่ฝันถึงความก้าวหน้าของพวกเขาก็ไร้ประโยชน์ ความทุ่มเทที่จะยกระดับจิตใจของมนุษย์ก็ไร้ผล ดังในหนังสือยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดที่บอกว่า ของประทานอันดีทุกอย่าง และของประทานอันเลิศทุกอย่าง ย่อมมาจากพระเจ้า แต่ถ้าเราห่างเหินจากพระองค์ นิสัยดีๆก็ไม่เกิด ดังนั้นทางเดียวที่จะไปถึงพระเจ้าได้ก็คือ เดินตามทางของพระคริสต์ เหมือนในหนังสือยอห์นบทที่สิบสี่ ข้อหกที่บอกว่า พระเจ้าตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา พระทัยของพระเจ้าเรียกโหยหาลูกๆของพระองค์บนโลกนี้ ด้วยความรักที่มั่นคงอย่างไม่กลัวตายเลย เมื่อพระเจ้าทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมา แปลว่าอะไร แปลว่า พระองค์ทรงประทานทุกสิ่งในสวรรค์ลงมากับของขวัญล้ำค่าชิ้นนี้ด้วยไง ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ความตาย การร้องขอความกรุณาขององค์พระผู้ช่วยให้รอด การรับใช้ของทูตสวรรค์ การวิงวอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือพระราชกิจของพระเจ้าจากเบื้องบนตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ความสนใจความเอาใจใส่ของชาวสวรรค์อย่างต่อเนื่องตรงนี้ ทุกอย่างที่พูดมานี้ก็จะเพื่อไถ่มนุษย์ให้รอดจากบาปโดยสิ้นเชิงทั้งนั้น เราลองใคร่ครวญดูซิว่าเราเห็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์ของพระองค์หรือยัง พระองค์ทรงเสียสละอย่างใหญ่หลวง เพื่อที่จะช่วยพวกเรา ขอให้เราพึงพอใจในการลงมือลงแรงของพระเจ้าเถอะ ที่พระเจ้าพระองค์ทรงต้องการจะกอบกู้ผู้ที่หลงหาย และพระองค์ทรงต้องการที่จะนำเขาเหล่านั้นกลับมาสู่บ้านของพระบิดาอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีแรงจูงใจใดๆที่จะแกร่งกล้าหรือมีอำนาจเท่ากับการกอบกู้ครั้งนี้อีกแล้ว ขอให้เราพิจารณาถึงรางวัลยิ่งใหญ่ที่รอเราอยู่ เวลาที่เราทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นความชื่นชมยินดีในสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่สังคมเดียวกับทูตสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมสามัคคีธรรมในความรักของพระเจ้าและของพระบุตร หรือว่าการได้รับการเสริมกำลังอย่างเต็มที่ แล้วก็ยืดไกลออกไปจนถึงชีวิตนิรันดร์ สิ่งเหล่านี้เนี่ยยังไม่เป็นแรงจูงใจที่ดีพออีกเหรอ ยังหนุนใจเราไม่ดีพออีกเหรอเนี่ย ที่จะเชื้อเชิญเราให้รับใช้พระผู้สร้าง หรือพระผู้ไถ่ของเราด้วยความรักอย่างสุดจิตสุดใจ แต่ในทางกลับกัน พระเจ้าตรัสถึงการพิพากษาความบาป ตรัสถึงผลของบาปอย่างเลี่ยงไม่ได้ ตรัสถึงนิสัยที่แย่ลงเรื่อยๆของเรา ตรัสถึงการทำลายล้างในวาระสุดท้าย สิ่งที่พระองค์ตรัสเหล่านี้ก็เพื่อจะเป็นเครื่องเตือนใจเราให้เราระวังอย่าตกเป็นเหยื่อของซาตาน เราไม่สนใจในพระเมตตาคุณของพระเจ้าเลยเหรอ พระองค์จะต้องทรงลงแรงอีกสักเท่าไหร่เนาะ เพื่อที่เราจะเข้าหาพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงรักเราด้วยความรักอันประเสริฐ ทำไมเราไม่ฉวยโอกาสที่จะเดินตามวิถีทางที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้เราล่ะ เพื่อที่จะให้เรามีนิสัยที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เราเข้าใกล้พระลักษณะนิสัยที่งดงามของพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เราได้อยู่ในสังคมทูตสวรรค์ผู้รับใช้ให้มากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาและพระบุตรผู้ทรงรักเราเหลือเกิน สอง คนบาปต้องการพระเยซู เอ๊ะ แต่เริ่มแรกนั้นเนี่ย พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาให้เป็นยังไงเนาะ อ๋อ พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้มีความสามารถเป็นเลิศเลย มีความสมบูรณ์แบบ และมีความสมดุลในชีวิตที่สุดเลยล่ะ ความคิดของเขาจะบริสุทธิ์ มีเป้าหมายสูงส่ง แต่เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เชื่อฟังพระเจ้า เขาเริ่มใช้ความสามารถในทางที่ผิด แทนที่จะให้ความรัก เขากลับให้ความเห็นแก่ตัว การไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็เลยทำให้เขาเนี่ยอ่อนแอลงจนไม่สามารถรับมือกับความบาปได้ ซาตานเนี่ยควบคุมเขาจนอยู่หมัดเลยล่ะ และถ้าเกิดพระเจ้าเนี่ยไม่ทรงเข้ามาช่วยเป็นกรณีพิเศษแล้วก็ นิสัยที่ไม่ดีเหล่านี้ก็จะติดตัวเขาไปตลอดเลย เพราะนั่นมันเป็นเป้าหมายของเจ้าจอมหลอกลวงอยู่แล้ว ที่ต้องการทำลายแผนการสร้างมนุษย์ของพระเจ้าไง และมันยังต้องการให้โลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความอ้างว้าง ทุกข์ระทม เพื่อที่มันจะได้พูดบอกว่า ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดของแผนการสร้างมนุษย์ของพระเจ้านั่นเอง มนุษย์ที่ไม่มีความบาปติดตัวเนี่ย เขาจะมีความสุขอยู่กับพระเจ้านะ ตามคำกล่าวในหนังสือโคโลสีบทที่สองข้อสามที่บอกว่า พระเจ้าทรงเป็นคลังสติปัญญาและความรู้ทุกอย่างทรงปิดซ่อนไว้ในพระองค์ เห็นไหมคำกล่าวในหนังสือเล่มนี้ข้อนี้ แต่หลังจากที่มนุษย์รู้จักทำบาปแล้ว เขาก็เริ่มที่จะไม่ชอบความบริสุทธิ์อีกต่อไป เขาจะพยายามซ่อนตัวให้พ้นจากเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า นี่คือสภาพจิตที่เขายังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่เป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์ และเขาก็จะรู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้เขามีความสุขเลยนี่นา คนบาปเขาจะไม่มีความสุขหรอกเวลาที่เขาอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าน่ะ เขาจะพยายามไปให้ไกลจากบรรดาผู้ที่บริสุทธิ์ คนบาปพวกนี้หากเขาได้รับอนุญาตให้เข้าไปในแผ่นดินสวรรค์นะ พวกเขาก็ไม่มีความสุขอยู่ดี เพราะที่นั่นเขาปกครองกันด้วยวิญญาณรักที่ไม่เห็นแก่ตัว จิตใจทุกดวงของเขาจะเปลี่ยนไปด้วยความรักที่ไม่รู้จบของพระเจ้าเลย ซึ่งจิตใจของคนบาปเขาไม่สามารถที่จะแสดงความรักแบบนี้ออกมาได้ ความนึกคิดของคนบาป ความสนใจของคนบาป แล้วก็แรงบันดาลใจของคนบาปเนี่ยจะเป็นเรื่องแปลกมากเลยสำหรับชาวสวรรค์ที่เขาไร้บาปกัน เขาจะเป็นเหมือนเสียงโน้ตที่เพี้ยนในเพลงประสานเสียงอันไพเราะของชาวสวรรค์เลยนะ สวรรค์จะกลายเป็นสถานที่ที่ทรมานสำหรับเขา เขาคงต้องการหลบซ่อนให้พ้นจากพระเจ้า ผู้ทรงเป็นความสว่าง และเป็นศูนย์กลางแห่งความชื่นชมยินดีเลยแหละ แต่การที่คนชั่วเนี่ยไม่ได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์นั้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นเพราะว่าพระบัญชาอันไร้เหตุผลของพระเจ้าหรอกนะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเข้ากับชาวสวรรค์ไม่ได้ต่างหาก พระสิริของพระเจ้าจะเป็นเหมือนไฟเผาผลาญสิ่งเลวร้ายในตัวของเขา แต่พวกเขาเนี่ยกลับชอบที่จะสุงสิงกับสิ่งเลวร้ายอันนั้นมากกว่า เพื่อที่พวกเขาจะได้หนีให้พ้นจากพระพักตร์ของพระเจ้าไง และพระผู้ทรงยอมสิ้นพระชนม์เพื่อช่วยเขาให้รอดจากบาปด้วยนะนั่นน่ะ โดยลำพังตัวเราเนี่ยชีวิตของเราจิตใจของเราเนี่ยจะหลุดจากหลุมพรางความบาปเนี่ยยากมาก เพราะจิตใจของเรานั้นเนี่ยไม่ดีพอแล้วก็ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เหมือนคำพูดที่อยู่ในหนังสือโยบบทที่สิบสี่ข้อสี่ที่บอกว่า ไม่มีใครสักคนหรอกที่จะเอาสิ่งสะอาดออกจากสิ่งที่ไม่สะอาดได้ เหตุว่าใจซึ่งปักอยู่กับเนื้อหนังนั้นก็เป็นศัตรูต่อพระเจ้า หาได้อยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัติของพระเจ้าไม่ และที่จริงจะอยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้ ข้อความในหนังสือโรมบทที่แปดข้อเจ็ด จะว่าไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการศึกษาวัฒนธรรมความตั้งใจหรือว่าความพยายามของมนุษย์เนี่ยต่างล้วนมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมภายนอกที่เราแสดงออกมาทั้งนั้น แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราได้ ไม่สามารถที่จะชำระน้ำพุแห่งชีวิตให้บริสุทธิ์ได้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีพลังอำนาจภายในอันเป็นชีวิตใหม่จากเบื้องบนมาช่วยเปลี่ยนความบาปของเราให้กลายเป็นความบริสุทธิ์ พลังอันนั้นเนี่ยก็คือพระเยซูคริสต์ พระคุณของพระองค์เท่านั้นที่สามารถปลุกจิตวิญญาณที่เฉาของเราให้กลับมาหาพระเจ้าได้ ให้เข้าหาความบริสุทธิ์ได้ ในหนังสือยอห์นบทที่สามข้อสาม พระผู้ช่วยให้รอดตรัสว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าไม่ได้ นี่คือข้อความในหนังสือยอห์น หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าเขาจะต้องได้รับจิตใจใหม่ ความปรารถนาใหม่ จุดมุ่งหมายในชีวิตใหม่ แรงบันดาลใจใหม่ เพื่อที่จะนำเขาเนี่ยไปสู่ชีวิตใหม่ บางคนอาจคิดว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยหากมีการพัฒนาอะไรนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว ความคิดแบบนี้เป็นการหลอกลวงนะ อันตรายทีเดียวแหละ โครินธ์ฉบับที่หนึ่ง บทที่สองข้อสิบสี่ที่บอกบอกว่า แต่มนุษย์ธรรมดาจะรับสิ่งเหล่านั้นได้ก็ต้องสังเกตด้วยวิญญาณ หรือว่าข้อความในหนังสือยอห์นบทที่สามข้อเจ็ดที่บอกว่า อย่าประหลาดใจที่เราบอกท่านว่าท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่ หรือบทความที่อยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์บันทึกถึงพระเยซูในหนังสือยอห์นบทที่หนึ่ง ข้อสี่ว่า พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ หรือในหนังสือกิจการของอัครทูตบทที่สี่ข้อสิบสองที่บอกว่า ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย ด้วยว่านามนั้นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า เราเข้าใจพระกรุณาที่เต็มไปด้วยความรัก เห็นพระเมตตาคุณ และก็ความเอ็นดูเหมือนความรักของพ่อที่มีอยู่ในพระองค์ไหม เห็นพระปัญญาและความยุติธรรมในพระบัญญัติของพระเจ้าไหม เห็นพระบัญญัติพื้นฐานความรักนิรันดร์ไหม อัครทูตเปาโลเข้าใจสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลย ดังนั้นในหนังสือโรม บทที่เจ็ดข้อสิบหก ข้อสิบสอง ข้อสิบสี่ ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้ายอมรับว่าธรรมบัญญัตินั้นดี เพราะฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงเป็นสิ่งบริสุทธิ์ และข้อบัญญัติก็บริสุทธิ์ยุติธรรมและดีงาม แต่ด้วยจิตวิญญาณที่เศร้าหมองและสิ้นหวัง ท่านจึงกล่าวเพิ่มด้วยความขมขื่นว่า แต่ว่าข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ถูกขายไว้ให้อยู่ใต้บาป นั่นคือคำกล่าวในพระคัมภีร์นะ เปาโลเนี่ยต้องการความบริสุทธิ์ ความชอบธรรม ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยไม่มีอำนาจจะครอบงำสิ่งเหล่านี้ได้ เขาจึงร้องออกมาในหนังสือโรมบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ที่ว่า โอ้ย ข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรอย่างนี้นะ ใครจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากร่างกายนี้ซึ่งเป็นของความตายได้ เห็นไหมคะ เราจะได้ยินจิตใจที่ร้องคร่ำครวญปวดร้าวอย่างนี้ทุกหนทุกแห่งเลย ทุกยุคทุกสมัยด้วย แต่มีเพียงคำตอบเดียวสำหรับทุกคนก็คือ เป็นคำตอบที่อยู่ในหนังสือยอห์นบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเก้าที่บอกว่า จงดูพระเมธโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า จะทรงทำการดีอย่างหนักเพื่อที่จะช่วยจิตวิญญาณของคนมากมายให้รู้ความจริง ให้จิตวิญญาณหลุดพ้นจากภาระบาปของความผิดบาป พวกเราจำเรื่องของยาโคบที่หลอกเอซาวได้ไหม หลังจากที่ยาโคบหลอกเอซาวแล้ว เขาก็หลบหนีออกไปจากบ้านของพ่อ เขาอยู่คนเดียวไร้ที่อยู่อาศัย ถูกตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีค่าในชีวิตของเขา เขารู้สึกผิดมากแล้วก็กลัวว่า บาปของเขาจะตัดเขาออกจากพระเจ้า สวรรค์จะทอดทิ้งเขา เขาก็เอนตัวนอนลงบนพื้นราบด้วยความโศกเศร้า รอบตัวเขามีแต่เนินเขาที่อ้างว้าง ท้องฟ้าระยิบระยับไปด้วยแสงดาว ตอนที่เขาหลับอยู่นั้น เขาก็เห็นแสงประหลาดส่องเจิดจ้าออกมา โอ้โห ดูสิ จากพื้นที่ราบที่เขานอนอยู่นั้นเนี่ย มีบันไดลึกลับขนาดมหึมาเลย พาดสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงประตูสวรรค์ และบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็เดินลงบันไดมา มีแสงเจิดจ้าส่องฉายจากเบื้องบน เขาได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า ตรัสให้ความหวังเขา นั่นแหละจึงทำให้ยาโคบรู้ว่า จิตวิญญาณของเขาพบสิ่งที่เขาโหยหามาเนิ่นนาน คืออะไรคะ นั่นก็คือพระผู้ช่วยให้รอดนั่นเอง เขารู้สึกชื่นชมยินดีและขอบพระคุณพระเจ้าเป็นอย่างมาก ที่ทำให้เขารู้ว่า ในสภาพของคนบาปก็ยังสามารถฟื้นฟูความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้เหมือนกัน บันไดลึกลับในความฝันของเขานั้น ก็เปรียบเหมือนกับพระเยซู ผู้ทรงเป็นคนกลางหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าบนสวรรค์ได้ และอีกเรื่องหนึ่งที่พระเจ้าทรงใช้ลักษณะเดียวกันนี้ พูดกับนาธานาเอล ตามในหนังสือยอห์นบทที่หนึ่งข้อห้าสิบเอ็ด ที่บอกว่า ท่านจะได้เห็นท้องฟ้าเบิกออก และบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นและลงอยู่เหนือบุตรมนุษย์ นั่นคือคำกล่าวในหนังสือยอห์น เมื่อมนุษย์ทิ้งพระเจ้า แสดงว่าเขาเนี่ยก็เหินห่างออกจากพระเจ้าไป โลกก็ถูกตัดขาดจากสวรรค์ ขาดการติดต่อระหว่างสองฟากฝั่งที่กั้นกลางไว้ด้วยเหวลึก แต่โดยพระคริสต์โลกก็คืนดีกับสวรรค์ได้อีกครั้งหนึ่ง โดยความดีของพระองค์ที่ทรงกระทำไว้ จะเชื่อมต่อสองฟากฝั่งที่เกิดจากบาป และเป็นเหมือนสะพานข้ามเหวลึกที่กั้นกลางนั้นได้ เพื่อว่าเหล่าทูตสวรรค์ผู้รับใช้จะได้เชื่อมสัมพันธ์กับมนุษย์ได้ พระคริสต์จะทรงช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์อ่อนแอที่ล้มลง แล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ย ให้เข้ากับพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นจุดกำเนิดแห่งพลังอำนาจที่ไร้ขอบเขตจริงๆ พระองค์ทรงเป็นจุดกำเนิดแห่งความหวัง และเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะสามารถช่วยมนุษย์ที่ล้มลงได้ เพราะงั้นถ้ามนุษย์ไม่สนใจพระองค์ ความใฝ่ฝันถึงความก้าวหน้าของพวกเขาก็ไร้ประโยชน์ ความทุ่มเทที่จะยกระดับจิตใจของมนุษย์ก็ไร้ผล ดังในหนังสือยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดที่บอกว่า ของประทานอันดีทุกอย่าง และของประทานอันเลิศทุกอย่าง ย่อมมาจากพระเจ้า แต่ถ้าเราห่างเหินจากพระองค์ นิสัยดีๆก็ไม่เกิด ดังนั้นทางเดียวที่จะไปถึงพระเจ้าได้ก็คือ เดินตามทางของพระคริสต์ เหมือนในหนังสือยอห์นบทที่สิบสี่ ข้อหกที่บอกว่า พระเจ้าตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา พระทัยของพระเจ้าเรียกโหยหาลูกๆของพระองค์บนโลกนี้ ด้วยความรักที่มั่นคงอย่างไม่กลัวตายเลย เมื่อพระเจ้าทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมา แปลว่าอะไร แปลว่า พระองค์ทรงประทานทุกสิ่งในสวรรค์ลงมากับของขวัญล้ำค่าชิ้นนี้ด้วยไง ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ความตาย การร้องขอความกรุณาขององค์พระผู้ช่วยให้รอด การรับใช้ของทูตสวรรค์ การวิงวอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือพระราชกิจของพระเจ้าจากเบื้องบนตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ความสนใจความเอาใจใส่ของชาวสวรรค์อย่างต่อเนื่องตรงนี้ ทุกอย่างที่พูดมานี้ก็จะเพื่อไถ่มนุษย์ให้รอดจากบาปโดยสิ้นเชิงทั้งนั้น เราลองใคร่ครวญดูซิว่าเราเห็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์ของพระองค์หรือยัง พระองค์ทรงเสียสละอย่างใหญ่หลวง เพื่อที่จะช่วยพวกเรา ขอให้เราพึงพอใจในการลงมือ